หลังจากที่แกเร็ธ เซาธ์เกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษครับได้ประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก คนสุดท้ายที่จะมีชื่อไปลุยศึกฟุตบอลยูโรที่ประเทศเยอรมนีออกมามันถือได้ว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจเลยทีเดียวเลยครับเพราะแต่ละคนที่ถูกเรียกมาดูเหมือนจะมีผลงานที่ยอดเยี่ยมกับสโมสรและไม่ได้มองครับว่านักเตะเหล่านั้นจะอยู่กับบิ๊กทีมหรือทีมกลางตารางและท้ายตารางแต่อย่างใดแต่จะนับจากผลงานส่วนตัวของแต่ละคนแต่อย่างไรก็ตามครับมันได้มีการเปิดเผยออกมาในภายหลังว่าทางแกเร็ธ เซาธ์เกตนั้นเขาได้พลาดเป้าหมายไปเป้าหมายหนึ่งซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่สำคัญจากกรณีโอนสัญชาติไม่ทันและคนที่เรากำลังพูดถึงครับก็คือทางด้านของไมเคิล โอลิเซ่ โดยทางด้านของไมเคิล โอลิเซ่ครับเขาเป็นเพลย์เมคเกอร์เชื้อสายฝรั่งเศสของคริสตัลพาเลซและแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีคนนี้ครับก็ถือสัญชาติฝรั่งเศสเป็นหลักเนื่องจากเจ้าตัวมีพ่อนั้นเป็นชาวไนจีเรียส่วนแม่นั้นเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสและแอลจีเรียอย่างไรก็ตามครับการที่เขาได้เกิดในลอนดอนมันจึงทำให้ตัวนักเตะสามารถเลือกเล่นได้ถึงสี่ทีมชาติและจากในช่วงที่ผ่านมาไมเคิล โอลิเซ่เขาลงเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู สิบแปด และชุด ยู ยี่สิบเอ็ด แต่สำหรับทัพตาไก่ชุดใหญ่ชุดที่จะไปลุยศึกฟุตบอลยูโรที่ประเทศเยอรมันเขาก็ถูกทางด้านของดิดิเย่เดอชองมองข้ามอีกครั้งอีกทั้งในช่วงที่ผ่านมาช่วงชีวิตของโอลิเซ่ส่วนใหญ่ก็มักจะใช้อยู่ในอังกฤษนับตั้งแต่เริ่มทีมอะคาเดมี่กับอาร์เซนอลต่อด้วยเชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นชุดใหญ่กับเรดดิ้งและย้ายมาสร้างชื่อกับคริสตัลพาเลซนั่นจึงทำให้เซาธ์เกตอยากที่จะเรียกทางด้านของโอลิเซ่มาติดทีมเช่นกันแต่พอมีการประกาศรายชื่อออกมาไม่มีชื่อของโอลิเซ่หลังเผยรายชื่อเบื้องต้นของลูกทีม สามสิบสาม คนก่อนที่จะตัดเหลือ ยี่สิบหก คนฐานะของแกเร็ธ เซาธ์เกตก็ได้กล่าวว่าโอลิเซ่คือผู้เล่นที่ดีมากและเราสมควรให้ความสนใจเขาไม่ได้อยู่กับทีมชาติฝรั่งเศสและผมก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะพาโอลิเซ่ไปโอลิมปิกหรือไม่แต่ก่อนอื่นเขาจะต้องผ่านกระบวนการการย้ายชาติก่อนซึ่งขั้นตอนมันใช้เวลาค่อนข้างนานและไม่มีทางเลยที่เราจะทำทุกอย่างเสร็จสิ้นให้ทันก่อนเริ่มยูโรแกเร็ธ เซาธ์เกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษกล่าว และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ